สวัสดีค่ะ กรี๊ดหนักมากค่ะ เมื่อบุ๋มปนัดดาทำสะพรึงจากวัย 45 เด็กลงเป็น 20 ต้นๆค่ะ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงพิธีกรมากความสามารถอย่างบุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดีค่ะ ที่นอกจากงานเบื้องหน้าที่เราได้ชมผลงานเขาอยู่บ่อยครั้งค่ะ เบื้องหลังเธอก็ยังมีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนในฐานะหัวเรือใหญ่องค์กรทำดี จนมีพี่น้องชาวไทยหลงรักเธอจำนวนมากค่ะ แต่ถึงแม้ว่าเธอจะทำงานหนักขนาดไหนก็หาเวลาดูแลตัวเองเพื่อให้หุ่นปัง เป๊ะ สวยคงเดิมค่ะ ล่าสุดค่ะ เธอก็ได้แต่งหน้าทำผมแต่งตัวจัดเต็มอีกครั้งค่ะ โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมบอกได้เลยค่ะว่าเซตภาพนี้ทำเอาหลายๆคนตะลึงแทบไม่เชื่อสายตาค่ะ สวยสง่าสมกับเป็นแชมป์นางสาวไทยประจำปี 2543 ค่ะ แถมดูเด็กลงอีกด้วยค่ะ บอกเลยว่าจะสวยแซ่บขนาดไหนต้องยกให้คุณบุ๋มคนเดียวค่ะ